คนหาปลา คนหาปลานะครับ พี่น้องนะ คนหาปลา เออ แบบนี้ก็หาได้นะครับ วิถีชีวิตของเขานะครับ เออ เขาหาได้นี่ เรายังหาไม่เป็นนะ เอาตะข่ายมาวาง เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาแหอวนนี่เลย เออ มาวางวางแล้วก็ วางตรงกลางแล้วก็ไล่ไปไล่มานะครับ พี่น้องนะ ไล่ไปไล่มาก็ได้ปลาเลย เออ ดูได้เยอะอยู่ดู ยอดสุดยอด เอามาหากินของเขาเลย นะเป็นชาวชนพม่านะครับพี่น้องนะก็ก็หากินของเขานั่นแหละเขาก็หากินได้ ได้เยอะอยู่ได้ประมาณสักกิโลได้นะเป็นปลานิล ปลานิลในคลองบางใหญ่ นะ ในคลองบางใหญ่ ซึ่งแกก็เราก็มาตรงนี้บ่อย
แล้วก็น่ะไม่ได้เก็บกระโถนเก็บกันหมดแล้ว
<laughs> อืม
คนเก็บทุกวัน
เก่งมากนะ ก็ได้ปลากินได้ด้วย เออ
วันละกระสอบสองกระสอบก็ไปเก็บกันอ่ะ
วิถีชีวิตของเขาก็หากินอย่างนี้แหละ
อุ้ยได้ครึ่งถังนั่นแหละ
เออ หลายโลเลยนะนั่นนะ โชว์หน่อย โชว์ปลา
ทำอะไรกินเนี่ย
ทอด ทอดบ่ โอ้ย เก่งมาก ได้เยอะเลยอะ กี่โลได้นะสองโลได้ไหมอะโอ้สองโลนะ โอ้ยอดสุดยอดเลย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สบายแล้ววันนี้มีอาหารแล้วมื้อ มื้อเย็นวันนี้ เออ เยี่ยมมากเลยครับ นะ เป็นอย่างนี้เขาก็หากินของเขาได้นะครับ เขาก็ไม่ซีเรียสนะ เขาก็หากินแบบนี้นะครับพี่น้องนะ เขาก็เก่งกัน คนเขาหาเป็นบางคนหาไม่เป็น เราก็หาไม่เป็นหรอก เราก็ได้แต่ดูเขา ยอดนะครับพี่น้องนะ โอเค นะวิถีชีวิตของ คนแถวคนงาน ประมาณว่าเป็นคนงานพม่านะครับแกก็ แกก็หากินไปเรื่อยแล้วก็เออเย็นๆก็มาหาแถวนี้แหละ ได้หลายอยู่ แกบอกเมื่อกี้บอกว่าได้ประมาณสักสองกิโลได้ นะครับ จัดไป